สิบสองจุดแปด ตารางวานะคะ วันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินพร้อมสวนผลไม้นะคะ เป็นสวนมะม่วงนะคะ ที่ดินเกือบสองไร่พร้อมสวนมะม่วงประมาณ สามสิบ กว่าต้นนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ มีเป็นน้ำ อ่า มะพร้าวน้ำหอมด้วย มีมะขามเทศหวานนะคะ มีขนุน มีเอ่อฝรั่งกิมจูนะคะ แล้วก็ละมุดนะคะ คุณผู้ชม มีมะขามนะคะ มะขามอย่างเดียวก็มี แล้วก็จะมีมะปริงด้วย ตอนนี้แบบอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ ก็คือเขาจะมีมะม่วงเนี่ยเยอะแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม คือเราซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ เราได้ทั้งสวนมะม่วง แล้วก็ได้ทั้งสวนผลไม้ อ่า อย่างอื่นด้วย เป็นสวนผสมนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะขออนุญาตกลับกล้องนิดนึง เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนของแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้แหม่มอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ เขาก็จะมีเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ คุณผู้ชม มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมีลูกแล้วนะคะ ทานได้แล้ว แล้วมะม่วงนะคะก็จะเยอะมากๆนะคะ ประมาณ สามสิบ กว่าต้นนะคะ คุณผู้ชมคะ จะอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็จะมีมะม่วงอยู่ด้วยกัน มะม่วงนี่โอ้โหเยอะมาก ประมาณ สามสิบ กว่าต้นนะคะ แล้วก็จะมีกล้วย เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมทางด้านนี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นมะพร้าว อ่า มีกอไผ่ด้วย นี่กอไผ่ นี่ก็จะเป็นแนวเขตของแปลงที่ดินแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่เกือบสองไร่ ก็คือ หนึ่งไร่สามงาน เจ็ดสิบสองจุดแปด ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านซับรวงไทร ตำบลนาเสียว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะคะ ขายพร้อมสวนมะม่วง จะแจ้งคุณผู้ชม อ่า โดยตรงเลยนะคะว่าจริงๆแล้วมะม่วงเนี่ยฟรีนะคะ ผลไม้ต่างๆนี่คือฟรีทั้งหมดเลยนะคะ เจ้าของไม่ได้คิดเงินนะคะ คิดเฉพาะค่าที่ดินเท่านั้น และค่าที่ดินก็ขายถูกด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ที่นานะคะ คุณผู้ชมคะ ไม่ต้องมาพัฒนาหรือว่าถมแล้วนะคะ เพราะว่าแปลงนี้เขาสูงเท่ากับระดับถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะคะ มีน้ำมีไฟฟ้าวิวภูเขานะคะ เฉพาะมะม่วงนี่ก็คุ้มมากๆแล้วนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ มะม่วงนี่ก็คุ้มมากๆแล้วนะคะ นี่แหม่มถ่ายให้ดูด้านล่างของมะม่วงนะคะว่าได้เยอะมากๆเลยนะคะ มีประมาณ สามสิบ กว่าต้นเลยนะคะ ที่ดินจะเป็นรูปตัว L นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นมะพร้าวเรียงกันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม มะพร้าวจะมีหลายต้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชม อ่า ด้านหน้าที่เป็นวิวภูเขา ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นกล้วยค่ะ กล้วยกับมะม่วงเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันนะคะ สวยมากๆ แล้วก็จะมีฝรั่งด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ มีฝรั่งกิมจู เดี๋ยวแหม่มไปถ่ายฝรั่งให้คุณผู้ชมได้รับชมใกล้ๆดีกว่า เราลอดต้นน้ำ เอ่อ กล้วยไปเลยดีกว่านะคะ นี่ฝรั่งเขาจะปลูกเป็นเนินแบบนี้ แล้วก็จะมี โอ้ นี่นะคะ ฝรั่ง ฝรั่งก็มีหลายต้นนะคะ ทานได้แล้ว เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ฝรั่งกับกล้วยเนี่ยจะอยู่ด้วยกันนะคะคุณผู้ชม เนี่ยนะคะ ฝรั่งกับกล้วยจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็มะม่วงเนี่ยก็จะเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้ด้วยนะคะ จะได้เห็นทั้งกล้วยแล้วก็เห็นทั้งฝรั่งเลย นี่นะคะ กล้วยแล้วก็ฝรั่ง อ่ะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราจะได้ไปดู เราจะได้ไปดู เอ่อ วิวเขานะคะ ตอนนี้นี่กล้วยเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมไปด้านนู้นกันดีกว่า มะพร้าวก็จะอยู่ด้านหลังก็มีด้วย มีกล้วยนะคะ กล้วยนี่เยอะมาก เนี่ยค่ะ เรามาแยกกอออกได้นะคะ เพราะตอนนี้เขาแบบเกิดแบบติดๆกันเลย อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลังสุดก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเนินสวยๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมองเห็นวิวภูเขาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม โอ้ เขาสวยมาก เขาลูกใหญ่เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวแบบมาถ่ายหลังสุดดีกว่า นี่นะคะ ก็คือถ่ายหลังสุด เราก็จะเห็นวิวภูเขาแบบนี้ กล้วยก็เยอะมากนะคะ อ่า นี่นะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้กล้วยนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ กล้วยนี่เยอะมาก ห้าสิบ ต้นน่าจะได้ ต้นเล็กๆก็ยังมี <chuckles> เนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้นเล็กๆ น้องก็พยายามที่จะเกิดอยู่ ด้านซ้ายมือที่เรา ถ้าเรามองออกไปทางฝั่งที่ดินเราก็จะเห็นว่าแปลงเพื่อนบ้านเขาขุดบ่อน้ำ แล้วก็มะม่วงต้นตรงกลางเนี่ยจะใหญ่เป็นสง่าเลย ตรงกลางนี่สวยมากนะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ที่เป็นตัว L มะม่วงก็จะเยอะมากๆ คือมะม่วงกับกล้วยเขาจะอยู่ด้วยกัน เนี่ยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ของเราเนี่ยจะได้ตรงมะม่วงนะคะ ไปตัว L ทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ เยอะๆ เนี่ยค่ะแบบนี้ อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้า ด้านหลังก็เป็นวิวเนินสวยๆ แล้วก็มะม่วงนี่คืออยู่ฝั่งนี้ แล้วก็จะมีต้นตรงกลางเนี่ยตรงนี้ แล้วมะขามเทศเขาก็จะมีประมาณ หก ต้นนะคะคุณผู้ชม มะขามเทศเขาก็จะมี หก ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ วิวภูเขาแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วงต้นใหญ่ แบบนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวแหม่มพาไปชมด้านหน้ากันนะคะ นี่ก็จะเป็นมะขามเทศนะคะ ประมาณ หก ต้น แล้วก็จะมีมะยมด้วย นี่เรามองไปข้างหน้าเลย นี่เป็นเพื่อนบ้านก็จะอยู่ฝั่งนี้ ของเราเนี่ยจะมีขอบเขต อ่า หลักเขตชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาเพิ่งรังวัดไป อันนี้เป็นมะขามเทศนะคะคุณผู้ชม เป็นมะขามเทศหวานเพชรโนนไทย มีหลายต้นเหมือนกัน แล้วก็จะมีมะยมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ที่ดินก็จะเป็นเนินแบบนี้ไม่ต้องถมแล้วนะคะ หรือคุณผู้ชมอยากจะถมเพิ่มก็ได้ ก็จะมีต้นคูนอยู่ด้านนู้นนะคะ มะยมของเราเนี่ยจะได้ทั้งหมด สี่ ต้นด้วยกัน หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้ โทรหาแหม่มที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรา ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Realestate78 นะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ อ่า นี่ค่ะ ถนนคอนกรีตจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าบ้าน อ่า เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมเพิ่มเติมนะคะ โอ้โห ตอนนี้เราก็เห็นภูเขาลูกใหญ่สวยมากๆ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ